สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องโชคลาภกันนะคะ ประจำงวดที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดสุดท้ายของปีนะคะ งวดนี้เอ่อรอบนี้มาดามไม่ได้มาดูดวง แต่ว่าจะมาให้ตัวเลขนำโชคนะคะ ทั้งหมด ห้า หมายเลข เดี๋ยวเรามาสับกันแล้วก็วางตัวเลขกันแบบจะๆเลยนะคะ มาดูนะคะว่าตัวเลขนำโชคที่จะได้สำหรับงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไพ่ตัวเลขนำโชคจะให้เลขใดบ้าง มาดามจะวางทั้งหมด ห้า หมายเลขนะคะ เรามาอธิษฐานนะคะ ขอให้ตัวเลขนำโชคที่ให้นี้ ออกมาตรง สามตัวตรง สองตัวล่าง สองตัวบนนะคะ เลขหมายเลขแรก ห้า หมายเลขต่อไป แปด หก สอง ลุ้นลุ้นลุ้น ห้า ห้าแปดหกสองห้า นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดสุดท้ายของปีเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ตัวเลขนำโชค จะให้โชคลาภกับคุณมากน้อยแค่ไหน มาดามให้เป็นวิทยาทานนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่าถูกอกถูกใจก็นำไปซื้อจับคู่กันเอาเองนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขนำโชคของมาดามให้แล้วให้ไปแล้วทำให้ใครมีโชคลาภก็ใส่บาตรทำบุญอุทิศให้ครูบาอาจารย์ของมาดามบ้าง งวดต่อๆไปจะได้เข้ากันอย่างง่ายๆเลยนะคะ ก็ เอ่อ มาดามก็มาบอกตัวเลขนำโชคกันเท่านี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูนะคะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ